สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุมสุขคนสบายดีกันปะจ้า ค่อยก็สบายดีอยู่
Okay, thank you.
เห็นว่าพากันมากินข้าวเช้าเห็นบ่ เบิ่งวิวสุดยอดเลย กินข้าวเช้าอยู่โรงแรมอยู่อันนี้อยู่ชั้นที่สามสิบสอง เลิศสมันแต่งเลย อันนี้ โตเกียวทาวเวอร์ วิวสวยเลิศสแมนแตน สวัสดีแฟนคลับก่อน
สวัสดีครับ
ใหญ่หัวก็ตื่นจะเบรกอัพ อันนี้เป็นห้องพิเศษ ว่าเป็นห้องรวมถ้าห้องรวมอยู่ข้างข้างทั้งพุ่น ตัวข่อยมาอยู่ห้องพิเศษ เลิศสแมนแตนไปเดี๋ยวได้ไปท่าอันสั่งอาหารแล้ว เป็นอาหาร breakfast อันร่วมกับอาหารร่วมร่วมกับที่ค่าโรงแรมที่เขาจ่ายล่ะจ้ะเขาสั่งแล้วเพิ่นเอามาให้จังซี่นะ แล้วเพิ่นบริการเป็น พิเศษนะจ๊ะยายชมพู่เป็นคนพิเศษไง เห็นบ่ ก็เลยแอดไฟไลน์เลยต้องพิเศษพิเศษนะจ๊ะนะ เดี๋ยวจะเจองานนี่เห็นบ่ยายชมพู่คนพิเศษ เพิ่นเห็นบ่งามพี่น้องเลย อยู่โตเกียวอยู่ในตัวเมืองโตเกียว โรงแรมโรงแรมกับโรงแรมเคสตันโตโคติโอ เคสตันโตเกียวน่ะโรงแรมโตเกียวเคสตัน คันข่อยเว้าชื่อผิดก็จะด่าข่อยได้จ้ะ เห็นบ่ เลิศสแมนแตนเลย
Kristen Ginza.
เคสตันกินซะพ่อใหญ่ว่าเคสตันกินซะโตเกียว เลิศบ่ไปเดี๋ยวได้บัดนี้ถ่ายวิวบรรยากาศมาให้เบิ่งก็สิซูมพวกเจ้าเบิ่ง ซูมแบบในหนังเลยเนาะ อืมแบบในหนังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางไหนไปทางไหนล่ะโอ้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 ไปหอดตรงไหนล่ะ ไปซูมเข่าห้องคนอื่นบัดนี้ จังอาดลาดเด้ เห็นของดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ ฉันมีของดี ที่เธอลืมไม่ลง ทั้งรักทั้งหลง พะวงหนักหนา นะ เลี้ยวแต่เธอได้งานนี่ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุคนลำลำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเด้อกินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันออกเที่ยวตัวบัดนี้นี่เห็นบ่ ถ่ายอันนี้มาให้เบิ่งนี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี เห็นบ่ เนี่ย เลิศสแมนแตนเลยพี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้บัดนี้ อันนี้เป็นหอย รูปหอยได้โชคดีลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมา มีชีวิตยืนยาวมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเนาะบ่หอยพี่น้อง หอยจ้ะหอย ไปเราได้บาททีนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้ารถทายหอยมาให้เบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็นหอยบ่พวกเจ้า เลิศสะแมนแตนเลย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วหวัดดีจ้า แบตเตอรี่เมิดพอดีเห็นบ่